รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือเรื่องราวที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ที่ไหน เป็นเรื่องราวที่ไม่เคยมีผู้ใดรับรู้มาก่อน เป็นเรื่องราวที่มีจุดเริ่มต้นที่บ้าน บ้านที่มีใต้ถุนแห่งหนึ่ง สถานที่นี้อาจดูเรียบๆคุ้นตา แต่ก็เป็นสถานที่ที่ ลึกลับ ว่ากันว่าที่นี่เป็นที่ที่มีลมโชยพัดเย็นตลอดทั้งปี ต้นไม้พืชพันธุ์เขียวชอุ่ม ว่ากันว่าที่นี่มีแต่ความสุขสงบ รื่นเริง สนุกสนาน และบ้างก็ว่ากันว่าที่นี่แปลกประหลาด พิเศษไม่เหมือนใคร และมีมนต์ขลัง
มัมมัมมู
อะไรหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
รู้สึกไหมสายลมพลิ้วแผ่วรอบกาย รู้สึกไหมสายลมเย็นชื่นช่ำสบาย พัดผ่านมาเป็นเพื่อนในคืนที่เหงาใจ อบอุ่นทักทายในยามอรุณ ดอกไม้แกว่งไกวโบกไปตามสายลม เมฆน้อยรื่นรมกับฟ้าใส ทุกแห่งที่สายลมโชยผ่านไป ได้นำความรักมามอบให้ เสรีดังสายลมที่พัดผ่านไป โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย
รู้สึกไหมสายลมพลิ้วแผ่วรอบกาย
รู้สึกไหมสายลมเย็นชื่นช่ำสบาย
พัดผ่านมาเป็นเพื่อนในคืนที่เหงาใจ
อบอุ่นทักทายในยามอรุณวู้ฮู้
ดอกไม้แกว่งไกวโบกไปตามสายลม เมฆน้อยรื่นรมกับฟ้าใส ทุกแห่งที่สายลมโชยผ่านไป ได้นำความรักมามอบให้ เสรีดังสายลมที่พัดผ่านไป โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย
ใต้ถุนลมโชยตอน น้ำคือชีวิต มอมบอก
มอม สัตว์วิเศษผู้ตกจากเมฆหมายเลข 43 มาอยู่ดินแดนลมโชย ที่มีเพื่อนแพะพร้าว ควายชื่นจิต กิ้งก่ากระป่ำ ชวนให้อยู่ที่บ้านใต้ถุนด้วยกัน
ดีนะ ที่บนฟ้าแดนลมโชยเรานี่มีมอมหลายตัวดูแลทิศต่างๆ ช่วยกันมอบน้ำฝนที่สะอาดแก่ดินแดนและผู้คน พวกเธอดื่มน้ำ อาบน้ำ แปรงฟัน ใช้น้ำทำอาหาร ซักล้าง ทุกอย่างต้องใช้น้ำ แถมเรายังได้อาหารทั้งพืชและสัตว์จากน้ำด้วย บิดาเป็นชาวประมง พี่ชายเป็นชาวประมง ชัยโยชาวเราตรงออกเรือไปหาปลา
พี่ชายเป็นคนจับปลา บิดาเป็นคนพายเรือ
ชัยโยเราชาวเรือได้ปลามาสมคะเน หมึกทูกระเบนกุเลา
จวดเก๋ากระพงอินทรี
ชัยโยเรายินดีได้ปลา มามากมาย บนโลก ป่าไม้รองรับเอาไว้ พอลงดินก็ไหลจากที่ หมึกทูกระเบนกุเลา
จวดเก๋ากระพงอินทรี
เอ๊ะ ไม่มีหรอกมีแต่ขยะ ปริมาณขยะที่มาจากแม่น้ำที่ไหลผ่านหมู่บ้านคนมาถึงนี่เยอะจัง
เช่นเดียวกับบนบก ขยะเกลื่อนเลยอ้นเก็บตั้งแต่เช้า อ้าวรถขยะมาแล้ว
นะ รถขยะหรือรถเข็นนิทาน ขยะมาแล้วครับ
ไปทิ้งขยะกัน
ไป
อ้นอยู่ใต้ดินสะสมขยะที่ไม่ย่อยสลายที่หมักหมมทับถมกันอยู่บนบก และนากเพื่อนรักของเขาสะสมขยะที่อยู่ในน้ำ สะสมไปเพื่อทิ้งและกำจัดให้เหมาะสม เขาทั้งสองเป็นสัตว์เล็กๆแต่ช่วยดินแดนลมโชยให้สะอาด
ใต้ถุนลมโชย อะ หยุดพัดสักประเดี๋ยวดิ
คือว่าเหนื่อยและเมื่อยอ่ะ
และเดี๋ยวและเดี๋ยวแอะแอะและจะกลับมานะ